คุณแม่กลับไปแล้วค่ะ คุณโทมโกรธแอ้เหรอคะ
คุณแม่จะไม่เลิกกับผม เพราะว่าคุณแม่ใช่ไหมครับ
ไม่มีทางค่ะ
ผมรักคุณแอ้นะครับ และผมจะทำทุกอย่าง ให้เราสองคนได้แต่งงานกันครับ
ผมหวังว่าคุณจาจะชอบคืนนี้นะครับ
ผู้หญิงทุกคนก็ต้องชอบบรรยากาศแบบนี้ทั้งนั้นแหละค่ะ
นี่ ผมไม่เคยทำให้ใครขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ นี่คุณ ดูผู้หญิงพวกนี้สิ เขาจะอิจฉาคุณกันน่าดูเลย
ที่ฉันชอบก็เพราะแบบนี้แหละค่ะ ชีวิตที่คนอื่นต้องอิจฉา
ถ้าคุณชอบก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ อยู่กับผมอ่ะ คุณจะได้มีชีวิตแบบนี้แน่ๆ ผมจะให้ทุกอย่างที่คุณอยากได้
แน่ใจเหรอคะ ฉันน่ะความอยากเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
แต่คุณอย่าลืมสิครับ ว่าผมมีเงิน แล้วเงินน่ะ มันก็ซื้อได้ทุกอย่างนั่นแหละ
ฉันก็หวังว่าคุณจะไม่ลืมในสิ่งที่คุณพูดนะคะ ว่าฉันจะได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ
แน่นอนครับ จุดครับ
ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไป ปลายทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไกลไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดูเหมือนจริงใจบางคนคนที่ใครปรารถนาความจริงเป็นแค่เพียงภาพลวงตาไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง